เฮหน่อย
เฮหน่อยป๊อปเฮหน่อย
สักที สักที
ป๊อปป๊อป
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 ป๊อปป๊อปเฮ เรียบร้อยครับเป็นโนใช่ไหม โอเคเป็นโนหันมาทางนี้ลูกเป็นโน
เป็นโน
โคราชไหม
ป๊อปป๊อปเฮหน่อยป๊อปเฮหน่อย
คุณธิดาพรามพันธ์
เคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาป้ายลงนิดนึงนะครับ ได้เห็นถ้วย ขออนุญาตเอาป้ายลงนิดนึงครับ อาจารย์
ครับ ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันรายการแซที่สาม Thai LPGA Championship สองพันยี่สิบสอง
เก็บป้ายเก็บป้าย โอเคออฟอยู่นี่เลยจ้ะ
ครับผู้ชนะได้แก่คุณธิดาพรามพันธ์ครับ
โอเคครับ โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ ชูหน่อยชูหน่อยเออ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญผู้ชนะกล่าวเกศสุวรรณค่ะ
โอเคครับ ขออนุญาตครับ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณวรวิทย์บุญ
ที่มาเป็นแคดดี้ให้ในวันนี้ ก็ขอขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเอ่อแข่งสอง ทั้งสามวันนะคะต้องอย่างวันแรกก็คือเหล็กไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่คือทั้งแมตช์อะค่อนข้างพัตต์ดีแต่ว่าจังหวะวันแรกก็คือตีกรีนน้อยมากมันก็เลยมันไม่ไม่ได้มีโอกาสทำแต้มอะค่ะแต่พอมาพอมาสองวันหลังหนูเหล็ก เหล็กมันเริ่มมันเริ่มเข้ามือแล้วอ่ะพอเข้าพอมันเข้ามือแล้ว หนูก็พัตต์ได้มันมันก็เลยแบบทำเกมได้ หนูก็ตีไม่เสียด้วยเพราะสองวันหลังหนูก็ไม่เสียโบกี้เลยค่ะ แล้วก็ การเพย์ออฟเป็นการเพย์ออฟครั้งแรกของหนูเลยยอมรับว่าตื่นเต้นมากแล้วก็เพย์ออฟนานมากสี่หลุมอะค่ะ ใช่น้องตีดีมากค่ะน้องเป็นแอมน้องตีดีมากก็ หนูตอนตอนเพย์ออฟหนูก็พยายามแบบพยพยายามพยายามไม่คิดอะไรพยายามตีตีไปเรื่อยตีตามช็อตพยายามแบบเสิร์ฟให้มันแบบโอเคเอาแฟร์เวย์ไว้ก่อนไม่ต้องไกลมากไม่ต้องเอาแค่ให้มันอยู่ในแฟร์เวย์ช็อตสองก็ช็อตสองมันก็ขึ้นแบบอยู่ระยะเดิมระยะเดิมอะค่ะก็ เอ่อพอมันขึ้นเหล็กสั้นมันก็มีโอกาสทำมันมีโอกาสทำเกม ค่ะประกอบว่าวันวันนี้หนูตีเหล็กค่อนข้างดีด้วยแล้วก็พัตต์ดีค่ะ
พูดถึงการแชมป์เป็นยังไงบ้างแชมป์ที่เท่าไหร่แล้วแล้วก็ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เออ ค่ะเป็นแชมป์ที่สองของของหนูอะค่ะอันนี้ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยค่ะตื่นเต้นมากก็ดีใจมากๆเลยค่ะก็รู้สึกว่าจากที่แบบเออพยายามแบบ ก็คือเหมือนแบบ หลุดไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองกลับมารู้สึกมันก็ปลดล็อกหลายๆอย่างเหมือนกันค่ะรู้สึกมันมันก็รู้สึกว่าเกมก็มั่นใจขึ้น ค่ะแต่ก็มันมันเป็นจังจังหวะมันดีด้วยค่ะวันนี้มันเป็นจังหวะด้วยค่ะ